อันนี้นะคะจะเป็นจุดรถบัสสาย 28 ที่จะไป Jubilee Campus โอเคค่ะ เราก็มาเจอเพื่อนชั้นของเรานะคะที่มาด้วยกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงก็นิดๆแล้ว <laughs> ก็คือคลาสเริ่ม 9 โมงตามที่บอกเรามีตั๋วรถบัสที่เราซื้อนะคะ ตอนที่เรามาครั้งแรกเนี่ยก็คือซื้อได้เลยนะคะ 259 ปอนด์แต่ใช้ได้ 1 ปีนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ทั้งหมดของเมือง Nottingham นะคะ ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าคุณจะใช้ tram หรือใช้รถบัสสายอื่นๆเนี่ย ก็คือมันจะมีบัตรที่ชื่อว่าโรบินฮูดอ่ะ มันก็จะคุ้มกว่า แต่เนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้ tram เราก็เลยซื้อแบบของมหาลัยแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกัน รถออกแล้ว Thank you. อันนี้นะคะเป็น Hopper Bus นะคะที่เชื่อมระหว่าง University Park นะคะ เป็นอีกแคมปัสหนึ่งฟรีค่ะ เพียงแค่โชว์บัตรนักศึกษา ไปเรียนกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตึกเรียนของเรา Jubilee Campus ก็คือเป็นของ Business School
And then at some point, it actually just, the relationship dies off. So
Thank you. Take care. Hi. Hi. Cheese. เดี๋ยวเราจะไปโรงอาหารกันนะคะ คณะของเราเนี่ยแบบมันจะค่อนข้าง international หน่อยก็คือมีเด็กไทยแค่ 2 คนนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นต่างชาติทั้งหมด แล้วก็มีคนอังกฤษด้วย Finally นี่นะคะเขาก็จะมีฮีเตอร์ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่นี่จะเสิร์ฟอาหารตอน 11โมงครึ่งนะคะ
Spend a lot,
กินข้าวแล้วนะคะ
more. No, I spend.
โอเคนะคะ หลังจากที่เรา finish lunch เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตึกที่เราเรียนกันเหมือนเดิม เพื่อรอเรียนในคาบต่อไปช่วงบ่ายโมงนะคะ Is it dark? Is it dark? อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหมคะ คือบอกเลยว่าที่นี่นะคะ เน้นธรรมชาติมาก คือทุกอย่างนี่แบบ เหมือนเรียนอยู่ในป่าหรือเปล่า
This is where
มี meeting กับเพื่อนไป
you work in groups and you.
ประชุมเสร็จแล้วค่ะ It's raining outside แต่เพื่อนไม่ได้เอาร่มมา
Thank God you had umbrella. Oh no, no,
ต้อง
no. This is a cheap umbrella.
Yes, it's just only £6. <laughs> Do you like entrepreneurship?
Yes, I love entrepreneurship.
And do you like University of Nottingham?
Yes. Which university you gotta see like goose? So yes, I love this university. Do you like this university?
Yes.
Why?
Firstly, that I interested like to work with startup. We can work with startup in the next term.
Mm-hmm.
Yeah, you can work with the real company.
Uh-huh.
It's quite interesting.
Yes.
Yes. ตัดภาพมาที่ City Center นะคะ เราจะไปทาน Nando's กับเพื่อนในห้องของเรานะคะ ขณะนี้เป็นเวลาแค่ 5 โมงนะคะ คือมืดมาก ใครที่มาอังกฤษนะคะ ถ้าสมมติอยากได้เสื้อผ้าที่แบบตามเทรนด์แล้วราคาดีเนี่ย ก็คือ Primark เลยค่ะ คือถูกกว่า Zara แล้วก็ถูกกว่า H&M อันนี้ก็เป็นร้านพิซซ่านะคะ กลางเมือง ตอนนี้เขากำลังจะมีงานคริสต์มาสกันนะคะ เขาก็เตรียมเอาเครื่องเล่น เอาต้นคริสต์มาสที่เป็นต้นไม้จริงๆ มาลงแล้วนะคะ อยู่ที่ Old Market Square นะคะ ก็คือเป็นใจกลางเมืองของ Nottingham เลยนะคะ นี่นะคะที่เมื่อเช้าเราบอกว่าถ้าใครซื้อบัตรโรบินฮูดนะคะ ก็จะได้นั่ง tram แบบนี้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้านันโดนะคะ
What? What is it?
I mean, the whole Kashmir issue.
<laughs> Bye, thank you. เราจะไปที่ร้าน Heavenly Dessert นะคะ โต๊ะเต็ม เลยเปลี่ยนไปกินชานมไข่มุกแทน สรุปก็คือได้กันมาแค่ 3 คนนะคะ คนอื่นกินไม่เป็น สุดท้ายสรุปลงท้ายที่ Five Guys ค่ะ
This is so good.
Cheers.
See you again.
บ๊ายบาย Have a good night.
All right, see ya. Bye bye.
Bye. จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ One Day with Me ที่ University of Nottingham นะคะ ก็คือวันนี้เราพาไปที่ Jubilee Campus นะคะ เป็น campus สำหรับชาว Business School นะคะ ใครมาเรียนที่นี่เลือกเรียนวิชาเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ ก็จะได้มาสิงสถิตอยู่ที่ campus แห่งนี้นะคะ โดยที่ campus ก็คือทุกคนเห็นเจอน้องหงน้องห่านน้องเป็ด น้องหมา มันทำให้ใจนี่ฮิวมากจะเล่าว่าในคลาสของเรานะคะ Entrepreneurship Innovation and Management นะคะ เขาจะแบบ mix ชนชาติมากนะคะ โดยที่แบบไม่มีชนชาติใดชนชาติหนึ่งแบบเยอะเกินไปนะคะทำให้เราเนี่ยได้แลกเปลี่ยน culture กันได้สนิทกันง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ในคลาสเนี่ยก็จะแบบมีคนทั้งแบบเพิ่งเรียนจบ มีคนทำงานกลางๆ แบบทำงานหลายปีมากๆ หรือว่าแบบเป็นเจ้าของกิจการบ้างอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับการ discuss กันนะคะ เพราะว่าที่อังกฤษจะเน้นการ discussion มาก แต่ว่ามันไม่ใช่แค่แชร์ คุณจะต้องโน้มน้าวให้เพื่อนของคุณที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมาเข้าใจว่าทำไมฉันถึงคิดแบบนี้ ทุกอย่างคือแบบว่ามีเหตุมีผลของมันนะคะ โดยที่ตอนเช้าเนี่ยเราก็เรียนวิชาcreativity นะคะ ก็คือเรียนกับดรคริสนะคะ ซึ่งแบบดรคริสนี่แบบเป็นนักดนตรีนะคะ ก็คือดรเขาก็ invite ทุกคนในคลาสว่าพรุ่งนี้อย่าลืมไปเชียร์ผมนะ มีคอนเสิร์ต เราก็จะไปกันนะคะ คลาสที่ 2 นะคะ ที่เรียนตอนบ่ายก็จะเป็น Entrepreneurial in Context นะคะ ก็คือแบบบริบทของการเป็น entrepreneur นะคะ มีอะไรบ้าง ทั้ง social technology government family business นะคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ family business นะคะ กับดรเดวิด มันจะมีอีกวิชาหนึ่งก็คือlaunching new venture นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการคิดไอเดียคิด business plan อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวก็จะเรียนวันพรุ่งนี้นะคะ เทอมนี้ทั้งเทอมก็คือเรียน 3 ตัว แล้วก็มี3 seminar นะคะ คืองานกลุ่มเยอะมาก ก็สนุกดีเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนกำลังเรียนอยู่นะคะ คือแบบว่าถ้ามีแบบเป้าหมายว่าโอเคอยากมาเรียนเมืองนอกอยากช่วยพ่อแม่ หาทุนอะไรอย่างนี้ พยายามปั่นเกรดให้มันแบบนิดนึงอะไรอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ SOP นะคะ พยายามเขียนให้ตรงเป้าหมายให้แบบถามตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร หรือว่ามีเป้าหมายอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็พี่ๆ Mango ก็คือจะเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะคะ ว่าแบบน้องควรจะลึกลงไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ถ้าเขียนเองอาจจะแบบเขวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบน้ำๆอะไรเงี้ยแต่พี่ก็แบบเติมเนื้อหน่อยเนาะเติมเนื้อหน่อยเนาะอะไรเงี้ยทำให้แบบโอเคแบบมีความ perfect มากขึ้นนะคะ
ก็สองอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่แบบช่วยทำให้เราเนี่ยแบบได้ทุน อันนี้เป็นความส่วนตัวนั้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามหาลัยอื่นจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแชร์เป็นประสบการณ์นะคะ ตัวเองเนี่ยจริงๆสมัครมาตั้งแต่ปี 19 แล้วนะคะ โดยผ่านทางเอเจนซี่ Mango นะคะ พี่ๆ Mango เนี่ยคือจัดการดูแลให้หมดนะคะ ตั้งแต่สมัคร ตั้งแต่ดู SOP ตั้งแต่เลือกคณะ ตั้งแต่เลือกมหาลัยอะไรเงี้ย คือพี่ๆจัดการให้หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงแบบที่จะมาเนี่ย คือประเทศไทยกลายเป็นสีแดง เราก็แบบ ตายแล้ว จะมาดีไหม แต่คืออยากมามากแล้วแบบพี่ๆก็แบบ
ไม่ต้องกังวลนะเพราะพี่แบบไปสัมภาษณ์เพื่อนๆพี่น้องที่มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ
ก็ทำให้เราแบบลดความ panic ลง แล้วก็เตรียมตัวพร้อมที่จะมาที่นี่นะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่ดูแลมาจนถึงวันนี้นะคะ ถ้าใครมาเรียนที่อังกฤษแล้วสนใจ entrepreneurship นะคะ ก็อย่าลืม Nottingham เป็นหนึ่งในทางเลือกของคุณนะคะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ